สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MP Variety Channel คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องใน อี พี ที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ถ้าพร้อมแล้วไปดูแผนการลักพาตัวเจ้าแห่งพิษกันเลยดีกว่าค่ะ ฮ่องเต้สั่งให้รัชทายาทมาเล่นหมากล้อมกับเฟยเย่ต่อ เพราะได้รับรายงานด่วนเรื่องชายแดนเป๋ยหลี่ถูกชาวบ้านโจมตี และลอบขโมยเสบียงของทหารจนตอนนี้ขาดแคลนอย่างแรง แถมเงินในกองพระคลังก็ร่อยหรอ เพราะเอาไปใช้จ่ายตอนทำสงครามและเหตุน้ำท่วม ฮ่องเต้ให้เอาบัญชีมาดู ก็เจอเรื่องเสนาคลังทำการฉ้อฉล แต่ทรัพย์ที่ถูกยึดได้ เฟยเย่เอาไปบริจาคให้ชาวบ้านหมดแล้ว ฮ่องเต้โกรธมาก เพราะเฟยเย่เอาเงินของเขาไปเพิ่มคะแนนนิยมให้ตัวเอง แต่การคุ้มกันชายแดนต้องทำอย่างเร่งด่วน จึงประทานเงินส่วนตัวไปจัดหาเสบียงให้ทหารก่อน หยุนซีถามไทเฮาว่าถ้าแม่ของนางยังอยู่ในวัง ทำไมหลายปีมานี้ถึงไม่เคยปรากฏตัวเลย ไทเฮาบอกถ้าไม่ได้นางช่วยไว้ แม่ของหยุนซีคงตายไปนานแล้ว อย่าได้ถามเยอะ เพราะความลับมีราคาที่ต้องจ่าย จากนั้นนางพาหยุนซีไปที่ห้องปรุงโอสถ แล้วส่งขวดยาที่แม่ของหยุนซีใช้เป็นประจำ เพื่อยืนยันว่าแม่ของหยุนซียังมีชีวิตอยู่ แต่ที่จริงก็เป็นแค่เรื่องโกหก เป็นโชคดีของไทเฮาที่ยังไม่สั่งให้คนทิ้งของแม่ของหยุนซีไป องค์ชายรองนั่งคุมตัวเจ้าแห่งพิษ เตรียมย้ายเข้าคุกในวังหลวง วันนั้นกู้ชีเส้าพากองกำลังจากเป๋ยหลี่มาชิงตัวเจ้าแห่งพิษเหมือนกัน แต่คนของเฟยเย่ชิงลงมือก่อน หมอกู่แอบตามมาส่อง เพราะเขาเป็นคนของสำนักพิษ ที่แฝงตัวมาอยู่ในวังหลวงเพื่อตามหาเจ้าแห่งพิษซึ่งเป็นอาจารย์ของเขา ที่วังหลวงเฟยเย่ขู่รัชทายาทจะเปิดโปงเรื่องแอบซ่องสุมกองกำลังและลักลอบสร้างนักรบปีศาจ ถ้าไม่ยอมปล่อยให้เขาออกจากวังไปตอนนี้ จากนั้นเฟยเย่ปลอมตัวด้วยการใส่ชุดดำแล้วใช้ผ้าปิดครึ่งหน้าออกไปช่วยถังหลี่ชิงตัวเจ้าแห่งพิษ เฟยเย่ปะทะกับหัวหน้าองครักษ์ของฮ่องเต้ที่มีฝีมือฉกาจฉกรรจ์ แถมยิงธนูแม่นราวกับจับวาง ทำให้หมอกู่สงสัยว่าชายชุดดำคือใคร ทำไมสู้กับหัวหน้าองครักษ์ได้อย่างสูสี ระหว่างนั้นพิษกู่ของเฟยเย่เริ่มกำเริบ ออกอาการจนเกือบจะโดนธนูที่ยิงเข้ามา แต่ถังหลี่ใช้อาวุธลับไข่มุกพายุสกัดไว้ทัน และยังถูกหัวหน้าองครักษ์จนบาดเจ็บ ถังหลี่เข้าไปชิงตัวเจ้าแห่งพิษที่นั่งหลับอยู่ในเกี้ยว โดยไม่รู้สึกรู้สาว่าข้างนอกเขาสู้กันจะเป็นจะตาย ถังหลี่เข้ามาบอกที่เฟยเย่พิษกู่กำเริบ เพราะกินขนมต้านพิษของหยุนซีเข้าไป บอกแล้วว่านางเป็นไส้ศึก เฟยเย่สั่งให้ถังหลี่พาเจ้าแห่งพิษไปไว้ที่จวนลับ ส่วนเขากับฉีเฟิงจะรีบกลับไปที่วังหลวงเพื่อไม่ให้ฮ่องเต้สงสัย ขณะกำลังเคลื่อนย้าย กู้ชีเซาก็พากองกำลังโผล่เข้ามา เพื่อชิงตัวเจ้าแห่งพิษจากทีมของเฟยเย่ ปะทะกันอยู่สักพัก คนของเฟยเย่ตายไปหลายคน ฉีเฟิงก็เริ่มสู้ไม่ไหว เฟยเย่พิษกู่กำเริบหนักเลยกลายเป็นนักรบปีศาจ กู้ชีเซาต้องล่าถอยเพราะสู้ไม่ได้ ขนาดดาบยังละลายแล้วคนจะไปเหลืออะไร เฟยเย่หลังกลับมาหล่อเหมือนเดิมต้องรีบกลับไปที่วังทั้งที่ร่างกายยังอ่อนแอ ส่วนฮ่องเต้รู้สึกเอะใจเลยเดินกลับมาเล่นหมากล้อม เจอรัชทายาทอยู่คนเดียวเลยถามเฟยเย่ไปไหน รัชทายาทบอกไปห้องน้ำ แต่ฮ่องเต้ไม่เชื่อให้คนตามไปดู และกลับมารายงานว่าไม่เจอเขา ฮ่องเต้หัวเสียหันไปคาดคั้นรัชทายาทตกลงเฟยเย่อยู่ไหนกันแน่ ก็พอดีเฟยเย่เดินเข้ามา แล้วบอกว่าที่ไม่เจอ เพราะตอนเดินกลับเห็นดอกไม้สวยเลยแวะไปดูซะหน่อย จากนั้นฮ่องเต้เดินหมากล้อมกับเฟยเย่ต่อ เฟยเย่ดูป่วยหนัก ฮ่องเต้จะเรียกหมอหลวงมาตรวจเผื่อได้รู้อะไรดีๆ พอดีหยุนซีเข้ามาเลยแอบฝังเข็มที่ต้นคอเพื่อให้เฟยเย่ยังพอมีแรงต่อ จากนั้นเฟยเย่ขอตัวกลับ แต่ฮ่องเต้ก็ยังหาสารพัดเหตุมารั้งให้เขาอยู่ องค์ชายรองมาส่งข่าวว่าเจ้าแห่งพิษมีคนมาชิงตัวไป ลักษณะคล้ายเฟยเย่ ฮ่องเต้คิดทดสอบเลยให้เฟยเย่ประลองกับหัวหน้าองครักษ์ เฟยเย่ต้องรวบรวมพลังฮึดสู้จนพ้นข้อสงสัย แต่มีอาการตาแดงอยู่แวบหนึ่ง หัวหน้าองครักษ์บอกลักษณะการเคลื่อนไหวของเฟยเย่ไม่เหมือนกับชายชุดดำ ฮ่องเต้เลยปล่อยให้กลับบ้าน หยุนซีพาเฟยเย่นั่งรถม้ากลับ เขาเจ็บหนักจนกระอักเป็นเลือด ส่วนองค์ชายรองขอโทษฮ่องเต้ที่ปล่อยให้เจ้าแห่งพิษหลุดมือไป ฮ่องเต้ถึงกับสบถด่าออกมาว่าเลี้ยงเสียข้าวสุก ทำให้รัชทายาทสะใจมาก หมิงเซียงไปฟ้องอี้ไท่เฟยว่าหยุนซีเป็นสายลับของไทเฮาและวางแผนทำร้ายเฟยเย่ อี้ไท่เฟยโกรธมาก หยุนซีที่ประคองเฟยเย่มาถึงตำหนัก แต่หมิงเซียงแย่งซีนไปดูแล หมิงเซียงตบหน้าหยุนซีแล้วด่าว่านางเป็นไส้ศึก เฟยเย่ต้องป่วยหนักก็เพราะกินขนมของนาง หยุนซีงงจะเป็นไปได้ยังไง อี้ไท่เฟยตามมาสมทบ ด่าหยุนซียังมีหน้ายืนอยู่ที่นี่อีก หยุนซีขออธิบายแต่ไท่เฟยไม่ฟัง สั่งให้คนเอาตัวหยุนซีไปขัง จากนั้นไท่เฟยไปดูอาการลูกชาย เฟยเย่พยายามทำตัวให้เป็นปกติเพื่อให้แม่สบายใจ แต่คล้อยหลังแม่เขากระอักเลือดจนสลบไป หมิงเซียงก็เกาะติดอยู่ข้างเตียงเฟยเย่แน่นยิ่งกว่าเห็บหมา กู้ชีเศร้าบอกรัชทายาทที่ชิงตัวเจ้าแห่งพิษมาไม่ได้ เพราะเจอกับนักรบปีศาจ รัชทายาทรีบถามอย่างร้อนใจ ใช่เด็กอายุประมาณสิบสองขวบหรือเปล่า แต่กู้ชีเศร้าบอกว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว พวกเขาเลยนึกสงสัยว่าเป็นใคร หมิงเซียงจะกรีดเลือดสาวงามของตัวเองออกมารักษาเฟยเย่ แต่ฉีเฟิงบอกตอนนี้นางเสียเลือดไปเยอะแล้ว ถ้าเอาออกมาอีกจะเป็นอันตรายกับตัวนางเอง ส่วนหยุนซีผู้ไม่รู้ความลับอะไร ถูกขังอยู่ในห้องเก็บของ นางได้แต่ร้อนใจเป็นห่วงสามี หมิงจิงแอบมาหา หยุนซีเลยขอร้องให้ช่วยพานางไปตรวจอาการให้เฟยเย่ หมิงจิงเลยออกอุบายหลอกหมิงเซียงว่าหยุนซีเป็นลมช่วยไปดูหน่อย หมิงเซียงหรือจะห่วงเลยบอกปล่อยไว้อย่างนั้นแหละหมิงจิงไม่ยอมแพ้ บอกยังไงหยุนซีก็คือชายาพระราชทาน แถมคนในจวนตอนนี้มีแต่หมิงเซียงคนเดียวที่มีทักษะการแพทย์ หมิงเซียงเลยต้องยอมไปแบบเสียไม่ได้ หยุนซีตรวจอาการของเฟยเย่แล้ววาบเข้าไปดูในมิติมหัศจรรย์ เลยรู้ว่าเขาติดพิษร้ายที่ชื่อว่าพิษกู่ ถ้าพิษนี้กำเริบจะมีพละกำลังมหาศาล แต่หลังจากนั้นร่างกายจะอ่อนกำลังอย่างแรง ต้องใช้พิษที่ร้ายแรงกว่าหรือเท่าเทียมกันในการล้างพิษ หยุนซีเลยแอบหนีออกจากจวนไปหุบเขาหมื่นพิษ เพื่อหาสมุนไพรมารักษาเฟยเย่ ระหว่างทางนางจะโดนทหารจับ แต่กู้ชีเซามาช่วยไว้ได้ทันเวลา หลังหยุนซีหนีไปก็ยิ่งทำให้อี้ไท่เฟยเข้าใจนางผิดเข้าไปใหญ่ หนิงจิงเถียงแทนถ้าหยุนซีเป็นไส้ศึกจริง ทำไมถึงช่วยให้เฟยเย่พ้นมลทิน แถมยังช่วยแม่ผัวกำราบไทเฮาอีก แต่ก็โดนอี้ไท่เฟยสั่งให้หุบปาก หนิงจิงนั่งซึมเพราะเป็นห่วงหยุนซี ส่วนถังหลี่ที่อาฆาตหยุนซีไม่เลิก ยืนกรานว่าหยุนซีเป็นไส้ศึกแน่ๆ แต่หนิงจิงบอกไม่ว่ายังไงในใจของนางก็บอกว่าหยุนซีเป็นคนดีหยุนซียอมตกลงให้สัญญากับกู้ชีเส้าสามข้อ เพื่อแลกกับเถาดวงจันทร์ที่มีพิษร้ายเท่ากับเลือดสาวงาม ส่วนเลือดสาวงามที่หมิงเซียงมีนั้นจะต้องใช้เวลาสะสมพิษในร่างกายเป็นเวลานาน ต่อให้หยุนซีทำแบบนั้นก็ไม่ทัน กู้ชีเส้าสงสัยว่าหยุนซีจะเอาเถาดวงจันทร์ไปรักษาใครที่วังของเฟยเย่ ขันทีลีได้ข่าวจากลูกน้องว่าแอบเห็นตาของเฟยเย่เป็นสีแดงแวบหนึ่ง เลยไปรายงานฮ่องเต้ฮ่องเต้ถือโอกาสพาหมอพิษไปตรวจ เพื่อพิสูจน์ว่าเฟยเย่ติดพิษกู่และเป็นนักรบปีศาจหรือเปล่า แต่หมิงซิงกรีดเลือดทำยาต้านพิษให้เฟยเย่ฟื้นตัวได้ทันเวลา ทำให้หมอหาพิษในร่างเฟยเย่ไม่พบ พบแค่ชีพจรอ่อนแรงเท่านั้น เฟยเย่ไปขอบคุณหมิงเซียงที่ห้อง แต่ไม่อยากให้นางต้องมาเสี่ยงเพื่อเขาอีก ฮ่องเต้ที่หุ่นแซ่บไม่เบากลับวังไปแช่น้ำในอ่าง แล้วถามหมอหลวงตรวจไม่เจอจริงหรอ หมอยืนยันคำเดิม เลยคิดแผนใหม่ให้ทหารลับไปสืบ ว่าใครเป็นคนแพร่ข่าวลือเรื่องแผนสร้างนักรบปีศาจ พร้อมกับให้ตามสืบประวัติของเฟยเย่ โดยเฉพาะช่วงก่อนเกิดเหตุไฟไหม้ที่ตำหนัก หยุนซีที่หายไปทั้งคืนกลับมาพร้อมยาแก้พิษ แต่เจอแม่สามีด่าว่ามีหน้ากลับมาทำไม แล้วห้ามไม่ให้เข้าใกล้เฟยเย่อีก ฉีเฟิงเข้ามารายงานเรื่องการปล่อยข่าวลือฮ่องเต้ที่เป็นแผนของเฟยเย่กำลังไปได้สวย ส่วนเฟยเย่ก็คิดถึงเมียเลยสั่งให้ฉีเฟิงไปตามหานาง แต่หนิงจิงบอกไม่ต้อง ตอนนี้หยุนซีกลับมาแล้ว แต่กำลังถูกไท่เฟยสอบสวนเรื่องที่เป็นสายลับให้ไทเฮา ไท่เฟยจะปลดหยุนซีออกจากการเป็นชายาฉินอ๋อง เฟยเย่มาห้าม บอกแม่เข้าใจเมียเขาผิด นางเป็นคนของเขาและแสร้งเล่นไปตามเกม ส่งแต่ข่าวปลอมให้ไทเฮา นางไม่เคยบอกความลับของเขาให้ไทเฮารู้เลย เฟยเย่พาหยุนซีมาต่อว่า คงดีใจที่เขาจะตายละสิ หยุนซีรีบบอกว่านางไม่เคยคิดทำร้ายเขาเลย ตอนนี้นางรู้แล้วว่าเขาติดพิษกู่ และนางก็ไม่ได้บอกใคร ส่วนที่หนีออกไปก็เพื่อไปหุบเขาหมื่นพิษ จนทำยาต้านพิษได้สำเร็จ พอหยุนซีส่งยาให้ เฟยเย่ก็รีบกินโดยไม่ลังเลเพราะเชื่อใจเมีย หยุนซีบอกถึงตอนนี้นางจะยังไม่รู้ว่าพิษกู่รักษายังไง แต่นางจะหาทางรักษาเขาให้ได้ เฟยเย่ยิ้มที่เมียเด็กจะทำยาแก้พิษให้ เลยบอกกับหยุนซีว่าแล้วข้าจะรอ หยุนซีชมสามีว่าเวลาที่เขายิ้มดูดีมากเลย เฟยเย่เขินเลยจะแยกตัวกลับไปพัก หยุนซีดึงมือเฟยเย่ไว้ แล้วถามว่าทำไมเขาถึงปกป้องนางเรื่องเป็นสายลับให้ไทเฮา เฟยเย่บอกเพราะนางไม่เคยขายความลับเขาเลย เฟยเย่เลยถามกลับว่าทำไมหยุนซีไม่บอกความลับเขากับไทเฮา หยุนซีกำลังเบลอเลยหลุดปากเพราะข้าชอบท่าน เฟยเย่ตาเป็นประกาย หยุนซีพอได้สติเลยเขินแล้วปฏิเสธว่านางแค่ไม่อยากช่วยยายแม่มด เลยโดนสามีดึงตัวมากอดซะจนแอดมินเขินแทน อีไทเฟยไปบอกให้หมิงเซียงพักผ่อนให้มาก ที่วังฉินอ๋องยังต้องพึ่งพานางอีกเยอะ พร้อมกับบอกว่าหมิงเซียงคือสะใภ้ที่นางต้องการ ถ้าเสร็จงานเมื่อไหร่จะจัดงานแต่งหมิงเซียงเข้าวังเป็นชายารองเพื่อเป็นการปลอบใจ หยุนซีสารภาพกับเฟยเย่ที่นางต้องทำงานให้ไทเฮา เพราะไทเฮาเอาชีวิตแม่ของนางที่หายสาบสูญเป็นตัวประกัน ถ้านางไม่ยอมทำไทเฮาก็จะฆ่าแม่ของนาง เฟยเย่เริ่มคิดไม่ตกว่าควรจะบอกความจริงดีไหมว่าแม่ของหยุนซีตายไปแล้ว เพราะเมียเด็กยังดูมีความหวังจะได้เจอแม่ เขาไม่อยากทำร้ายจิตใจหยุนซีที่ตอนนี้กำลังนั่งซบไหล่เขาอย่างกับแมวน้อย ขอจบ อี พี ที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เพียงเท่านี้ ติดตามเรื่องราวของสาวใสกับองค์ชายสายซึนต่อในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้รอ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ